กักตัวไม่มีเหงา ถ้าเราพกฟิลล่า สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 090 695 8899 หรือทุกช่องทางออนไลน์ของฟิลล่าได้แล้ววันนี้
มวยไทย Battle.
Welcome back to Muay Thai Battle for fight tonight. Let's get it on. เอาละครับท่านผู้ชมครับ เปิดศึกความมันในมวยคู่ที่หนึ่งนะครับ ไม่รอช้าครับ เราไปทำความรู้จักกับนักชกทั้งคู่ก่อนเลย Introducing first, fighting in the blue corner, he trained ตาเต้วัสดุเมืองพล Gyms and his professional 23 win and 4 losses. Ladies and gentlemen, let hear for กิตติศักดิ์ตาเต้วัสดุเมืองพล
มวยไทย Battle.
All right, guys, let's clap your hand louder. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he trained at ตาเต้วัสดุเมืองพล Gyms. Ladies and gentlemen, let's hear for กิตติศักดิ์ตาเต้วัสดุเมืองพล And here's someone then fighting in the red corner. He trained at เพชรเรืองฤทธิ์ Gyms and his professional record 23 win, 5 losses and 1 draw. Ladies and gentlemen, put your hand together and welcome เพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์
มวยไทย Battle.
Alright, guys, let's clap your hand and make some noise. Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner. Ladies and gentlemen, let's hear for เพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ เสิร์ฟความมันระดับโลก และนี่คือรายการมวยไทยแบทเทิลครับ ประจำวันศุกร์ที่ 13 มีนาคม จากสนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยของเราครับซึ่งวันนี้ครับแน่นอนครับ 6 คู่มวยมันที่รอท่านผู้ชมอยู่ โดยเฉพาะคู่เอกนำรายการ ในศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ ซึ่งการเจอกันระหว่างทางด้านฟ้าใสช้างไทยยิม พิกัด 71 กิโลกรัมเจอกับทางด้านแสงเทียนน้อยศิษย์สารวัตรออฟ ใครจะยืนหนึ่งในวันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้ บนเวทีครับ พิกัดน้ำหนัก 50.5 กิโลกรัมครับ เพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์ครับ นักชกในมุมแดงเจอกับทางด้านกิติศักดิ์ตาเต้วัสดุเมืองพล ทางด้านนักชกใน มุมน้ำเงินครับกิติศักดิ์ตาเต้วัสดุเมืองพลครับนายเจษดา ล่าบรรทมครับล่าบรรเทาครับประธานโทษครับจากจังหวัดนครสวรรค์ครับในวัย 16 ปี สูง 165 เซนติเมตรครับ2ฟอร์มหลังนั้นชนะ 1 แพ้ 1 ครับจากตาเต้วัสดุเมืองพลที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้เขาจะมาเจอกับนักชกในมุมแดงครับจาก อำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับเพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์ครับนายรัฐ โพ ตือระครับ ปัจจุบัน 16 ปีเท่ากันครับ 3 ฟอร์มหลังนั้นชนะ 1 แพ้ 2 จากสังกัดค่ายมวยเพชรเรืองฤทธิ์หรือว่าทอพาน 47 ที่จังหวัดยะลาครับ และวันนี้นี่นะครับท่านผู้ชมครับ กรรมการชัยนาทหารวิเศษครับเป็นผู้ชี้ขาด เดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ 50.5 กิโลกรัม ยกที่ 1 ครับ
นี่นะครับมาชมกันเลยครับโอ้ยเตะขาทักทายไปก่อนครับ เกียรติศักดิ์หวดแข้งขวาสูงเข้ามาเกือบวูบครับ เพชรดามขวานโดนเข้าไป ครับต้องเตะขวาพับนอกเอาคืนครับ
ตบซ้ายแล้วพยายามจะเสริมครับด้วยหมัดแล้วเสียบเลยครับ แม่ทางด้านเพชรดำขวานโดนเล่นงานก่อนครับ พยายามจะเดินหน้าเสียบด้วยขวาซ้ำเข้ามาจากทางด้านเจ้ากิติศักดิ์ครับ แต่ว่าตีได้ไม่ต่อเนื่องครับกรรมการต้องลากมาตั้งเกมกันใหม่
เป็นกิติศักดิ์ครับที่ออกได้เร็วกว่าออกได้เห็นชัดเจนกว่า เพชรดำขวานตอนนี้แม่ตกเป็นฝ่ายตั้งรับครับ ยังโต้ยังหาจังหวะหวดคืนไม่ได้
อุ้ยแต่ว่าทางด้านเจ้าเพชรดำขวานมีหมัดครับ แต่ว่าพอจังหวะวางแข้งถูกเกี่ยวแล้วเตะตัดทิ้งลงไปอีกครั้ง
นี่ครับกวาดได้งามๆครับกิติศักดิ์ เพชรดำขวานตอนนี้ต้องเล่นเกมขึ้นมาบ้างครับ แต่มวยใจเย็นไม่ได้เอาเตะขวามาโดนเกี่ยวแล้วเสียบคืนกันได้มา2ดอกจากกิติศักดิ์
โอ้โหลูกแทงหนักๆครับจากทางด้านเจ้ากิติศักดิ์ครับ สับด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าขวาอีกครั้งครับ เอาละครับ พยายามจะขวางหน้าแทงซ้าย แต่ยังคงเป็นกิติศักดิ์ครับที่ใช้วงในกระซวกได้ดีครับ
นี่ครับแทงได้จะแจ้งกว่าครับกิติศักดิ์เพชรดามขวานหันมาเจาะย่าง เจาะขวาเสร็จจับในครับคล้องไว้เสียบขวาเข้าขวามา ครับกิติศักดิ์ก็โตมาตลอดเวลาครับ ไม่ยอมลดลาวาสอกกิติศักดิ์
เอาครับสัดขวาเปิดทางอีกครั้งแล้วเสียบครับทางด้านเพชรดำขวานต้องหาจังหวะ แก้เกมวงในให้ได้ครับ เอาครับ นี่นะครับทางด้านเพชรดำขวานครับ เล่นไปที่ฐานล่างพยายามเติมเจาะไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับ
มาโดนกิติศักดิ์หันมากระชากเสียบคืนครับกิติศักดิ์อ้าวแล้วครับวงในนี้ทำได้ดีครับมีจังหวะเสียบได้ต่อเนื่อง แต่จังหวะที่เพชรดำขวานเตะขวามาเจาะยางเข้าออกอาการเอียงเหมือนกันกิติศักดิ์ได้มาคนละอย่างครับได้มาคนละแผลนี่แหละครับดีคนละอย่างครับนอกเป็นของทางด้านเพชรดำขวานครับวงในกิติศักดิ์ทำได้ดี
เอาละครับ สับขวาเข้ามาแล้วพยายามจะเสียบอีกครั้ง กระชากมาอีกทีแล้วตีครับนี่ครับ วงในยังคงเป็นทางด้านกิตติศักดิ์ครับที่ใช้วงในเล่นงานได้
นี่นะครับกิติศักดิ์ตัวนี้มีเติมศอกอีก ยิ่งมากยกยิ่งน่ากลัวครับทางกิติศักดิ์ปลายยกมากระชากระบิดก็เสียบซ้ายตามครับกิติศักดิ์เพชรด้ามขวานชักจะรับไปเยอะไปหน่อยครับตอนนี้ครับ
ขวาเล่นเข้ามาอีกทีแต่ว่าโดนเล่นงานไปที่ต้นขาซ้ายครับ ทางด้านเจ้าเพชรด้ามขวานเนี่ยจี้ใจดำเลยครับต้นขาซ้ายของทางด้านกิติศักดิ์ ทางด้านกิติศักดิ์ครับ ทิ้งขวาเข้ามา เพชรด้ามขวานพยายามจะขวาแล้วเสียบเอา คนละทีครับ คุณมาผมคืนแล้วหมดยกแรกครับ
มวยไทย Battle.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในคู่แรกครับ กับพิกัดน้ำหนัก 50.5 กิโลกรัมของรายการมวยไทยแบทเทิล ระหว่างทางด้านเพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์ครับกับกิติศักดิ์ตาเต้วัสดุเมืองพล นี่ครับจังหวะหวังขวาสูงครับเตะเขากกหูเลยครับทางด้านกิติศักดิ์ แล้วนี่ครับจังหวะเกี่ยวแข้งแล้วก็เสียบตามเข้าไป วงในนั้นต้องบอกว่าชัดเจนครับในช่วงยกแรกเป็นของทางด้านกิติศักดิ์ครับแต่ว่าจังหวะเตะขาต่อยหมัดเนี่ยของทางด้านเจ้าเพชรด้ามขวานเนี่ยยังคงอันตรายเอาละครับยกที่2ครับ
นี่ครับยังต้องลุ้นกันยาวๆครับ ยกนี้กิติศักดิ์จับในมา เพชรด้ามขวานหนีไม่ออกก็มีเสียบโต้ขึ้นมาได้เหมือนกันครับ กิติศักดิ์ตัดสินใจเดินในต่อเสียบขวาเข้าไป นะครับเพชรด้ามขวานก็เด้งเข้าคืนครับเอาละครับยังโต้ได้เพชรด้ามขวาน
นี่ครับ ยัดมาตีคืนเสียบมาโต้คืนครับเอาละครับ เริ่มจะสู้ในได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันครับทางด้านเพชรด้ามขวาน
ครับกิติศักดิ์จับในครับ พยายามหาจังหวะกระชากแล้วเด้งเอาขวา เพชรด้ามขวานพอหันมาสุดไหนก็ทำได้ดีพอสมควรครับเอาละครับ ยังต้องดูกันยาวๆครับมวยคู่นี้
หันไปที่บริเวณฐานล่างครับตบซ้ายเข้ามาแล้วคืน เพชรด้ามขวานจังหวะเตะขวาพอเตะเลยช่วงบริเวณเอวไปเนี่ยถูกเกี่ยวทุกครั้งครับแล้วตัดทิ้งเลยครับทางด้านเจ้ากิติศักดิ์
นะครับรอหาจังหวะเกี่ยวครับ กิติศักดิ์จับในมาเพชรด้ามขวานหันมาเอาแล้วได้มาสองดอกครับเพชรด้ามขวานเด้งได้งามๆครับ แทงจิกไปที่บริเวณต้นขาของทางด้านกิติศักดิ์
เอาละครับพุ่งเข้ามาพยายามจะกึ่งหมัดกึ่งศอกยิงเข้าไปแล้วสับด้วยศอกซ้ายครับทางด้านกิติศักดิ์ วางด้วยแข้งครับกิติศักดิ์แม่ชักเท้าหลบแบบนี้เนี่ยอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับทางด้านเจ้ากิติศักดิ์ บริเวณต้นขาซ้ายเหมือนจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ
นี่ครับโดนแล้วมีอาการสะดุ้งครับกิติศักดิ์เพชรด้ามขวานค่อยๆเติมเข้าไปครับ มาแล้วครับแสดงจุดอ่อนให้เห็นเหมือนกันโอกิติศักดิ์เตะขวาสูงมาเตะขวาแล้วสันศอกขวาตามเพชรด้ามขวานต้องเดินหน้าลุยครับ
ครับขวางไว้แทงซ้ายแทงซ้าย แต่ยังคงเน้นต่อนะครับทางด้านเจ้ากิติศักดิ์
เพชรด้ามขวานตัดสินใจเจาะไปที่เดิมครับแต่ต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับจังหวะเตะขานี่ครับเตะแล้วมีเอียงครับทางด้านเพชรด้ามขวานทำได้กิติศักดิ์โดนไปลูกนี้ก็ทำท่าจะติดคิดหนักเหมือนกันครับ
นะครับเสียบซ้ายเสียบขวาโต้กันครับ ยังคงเป็นวงในที่ทางด้านกิติศักดิ์พยายามจะคลุกต่อ กระชากมาเสียบ ยัดเข้าไปเต็มๆเลยครับจังหวะสุดท้ายของทางด้านกิติศักดิ์
นี่ครับวงในล้วนๆครับเติมเต็มเข้าไป เพชรด้ามขวานก็พยายามไม่จำเป็นก็ไม่ยอมเข้าในครับเอาละครับเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง ย้ำไปเลยครับบริเวณต้นขาซ้ายของกิติศักดิ์ตกเป็นเป้าโจมตีอีกที
สู้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันครับทางด้านเพชรดำขวาน ถึงแม้ว่าวงในจะดูเป็นรองครับ หันเข้าไปที่บริเวณเหนือหัวเข่าซ้ายเอาโดนหมัดสวนครับแล้วเสียบด้วยซ้ายอีกทีครับจากทางด้านกิติศักดิ์ นี่แหละครับแม่จังหวะเถียงจังหวะโต้คืน
โอ้นี่นะครับลอยทั้งตัวครับเสียบเข้าไปจากกิติศักดิ์ เพชรด้ามขวานต้องเดินอีกครั้งครับเจาะไปที่บริเวณขาซ้ายนี่นะครับจุดนัดพบที่โจมตีครับทางด้านเพชรด้ามขวานทำได้
นะครับเด้งขวาเสียบคืนเด้งมาพยายามจะปัดไม่ลง เอาเลยครับเริ่มจะปัดเริ่มจะกระชากไม่ลงเลยครับแล้วหมดยกที่2ครับ
มวยไทย Battle มวยไทย Battle.
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่แรกครับพิกัด 50.5 กิโลกรัม นี่คือกิตติศักดิ์ ตาเต้วัสดุเมืองพลครับกับทางด้านเพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์ ต้องบอกว่ายังคงเป็นจุดที่น่าสนใจครับเพราะว่าทางด้านเพชรด้ามขวานนั้นเลือกที่จะ หั่นไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับ อัพด้วยศอกไปก่อนครับกิตติศักดิ์ยังคงใช้วงในครับเล่นงานต่อเนื่อง นี่ครับสับเข้ามาก็โดนหมัดสวนครับ แล้วพยายามจะเข็นเข้าแล้วชูดเลยครับด้วยเข่าซ้าย เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายกันครับสำหรับคู่เปิดหัวของรายการ
เรียกว่าอะไรก็เป็นไปได้ครับเหตุการณ์บนเวที ออกได้3หน้าครับเปิดฉากมาเพชรด้ามขวานหันมาล็อกใน ใช้วิธีเกลือจิ้มเกลือครับเดินหน้าลุยต่อจากเพชรด้ามขวาน
เอาละครับสับเข้าไปสับเข้าไปอีกที พยายามจะย้ำครับเอาละครับทางด้านกิติศักดิ์ ขวาแล้วครับ เสียบเข้ามา พยายามจะขวางหน้าแทงซ้ายก็ตีด้วยขวาจากทางด้านเจ้าเพชรด้ามขวานเลยครับ
นี่ครับกิติศักดิ์นี่ยังมั่นใจในเพลงเข้าครับส่วนเพชรด้ามขวานนี่เติมเต็มมาตลอดหมัดเท้าเข่าศอกจัดเข้าไปครับใช้ความหลากหลายโจมตีเข้ามาล็อกในแล้วหนเด้งครับทางด้านเพชรด้ามขวานเอาละครับชักจะมีเสียงสะบันเสียงเฮเสียงฮาครับ
เอาละครับพยายามถีบดักไว้ เสียบเข้ามาอีกทีครับทางด้านกิติศักดิ์ เสียบยกอาศัยความขยันแต่ว่าความชัดเจนตรงนี้ครับ โอ้จังหวะแทงซ้ายดอกนี้ที่สวนเข้าไปเนี่ยชัดเจนครับ
แทงกลบเสียงเชียร์ครับกิติศักดิ์เพชรด้ามขวานเจาะอีกทีหนึ่ง พยายามย้ำมาที่ต้นขาซ้ายครับเจาะไปเรื่อยเด็กกันระบมไปเอง ตอนนี้กิติศักดิ์จับได้เด้งมาหนึ่งดอก กรรมการแยกออกมาครับ
เด็กจากยะหาจังหวัดยะลากับเด็กจาก จังหวัดนครสวรรค์เอาเลยครับ ถูกเล่นงานต้นขาซ้าย โอ้แล้วจังหวะล้มลงไปเนี่ยเสียท่าเลยครับเอาละครับ ต้องใช้วงในต่อแล้วครับทางด้านเจ้ากิติศักดิ์
นี่แหละเผลออยู่วงนอกไม่ได้กิติศักดิ์ ยังอันตรายครับเพชรด้ามขวานกิติศักดิ์จับนายมาเด้งเข้าขวาเอาแล้วครับตอนนี้ได้ใจครับเพชรด้ามขวานโต้มาทุกเม็ดครับ
นะครับพลิกกลับมาเสียบซ้ายแต่ก็ถูกเถียงครับจากทางด้านกิติศักดิ์ เพชรด้ามขวานเดินหน้าถีบเลยครับกิติศักดิ์ทิ้งน้ำมาตาม โอ้นี่ครับ สู้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชครับ
นี่แหละผ่านมาสู้ไหนก็ทำได้ดีเรื่อยๆครับทางเพชรด้ามขวาน นี่แหละครับแฟนมวยชอบใจครับออกอาวุธต่อเนื่องกิติศักดิ์ต่อยขวาล็อกในมาหลุดมาแล้วเด้งเข้าขวาครับเพชรด้ามขวานก็โต้ขึ้นมาแลกกันนวลเนี้ยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ทิ้งกำปั้นแจกเข้ามาอีกครั้ง ทางด้านกิติศักดิ์แล้วพยายามจะวนออกครับ เดี๋ยวเตะขวาอีกทีจากแม่นี่ครับจังหวะเตะขวาของทางด้านเพชรด้ามขวานนี่ถูกเตะตัดทิ้งทุกครั้งครับ
เอาละครับลุกขึ้นมาสู้ต่อเพชรด้ามขวานมีเวลาให้ทำเกมครับ เดินจี้ถึงตัวกิติศักดิ์พยายามต่อยขวาเบรกเกมยัง หยุดไม่อยู่ครับตอนนี้เพชรด้ามขวานถึงตัวตลอด จับในมาโอล็อกแล้วจังหวะเติมไม่มีครับเสียดายโอกาสครับนั่นกิติศักดิ์อุตส่าห์เกาะได้สวยๆครับ
นะครับหันเข้ามาแล้วเข็นทิ้งเลยครับ โอ้ทางด้านกิติศักดิ์เข็นทางด้านเจ้าเพชรด้ามขวานทิ้งลงไป มาเลยครับในช่วงท้ายเกมครับโอ้พยายามจะรวบเอวครับ ทางด้านกิติศักดิ์ นะครับหันเข้าไปอีกครั้งโอ้แต่ว่าต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะโดนเตะตัดเข้าไปที่บริเวณต้นขามากแค่ไหนก็ยังพอทนได้ครับ และท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยครับ ในคู่แรกเปิดหัวของรายการครับพิกัดน้ำหนัก 50.5 กิโลกรัม ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับกิติศักดิ์ ต้าเต้วัสดุเมืองพลจากนครสวรรค์ กับทางด้านเพชรด้ามขวานเพชรเรืองฤทธิ์ครับ นักชกจากยะหายะลาครับ ดูจังหวะสับเข้าไปโดนดอกนี้เนี่ยเสียอาการเลยครับ โดนย้ำเข้ามาตลอดครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางด้านกิตติศักดิ์นั้นเป็นมวยที่เก็บอาการได้ค่อนข้างดี อะไรครับคู่แรกเปิดหัวจะเป็นอย่างไรครับไปฟังคำตัดสินบนเวทีกันครับ
That for the great fight there for Italy, and now let's check out Butterflies.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
And now, ladies and gentlemen, after 3 years of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Summer Draw. โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คู่แรกนะฮะยังเดือดขนาดนี้คู่ต่อไปจะขนาดไหนนะครับ พักครู่เดียวนะครับ คู่หน้าเป็นการพบกันระหว่างนักชกจากประเทศออสเตรเลียดวลเดือดกับนักชกไทยครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน Please stay tuned. You don't go anywhere. We'll be right back at the short break. Next fight, Australia takes on Thailand. This is Muay Thai Battle.